ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่สิมพุทธาจาโรด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง เลิกละบาปประกอบบุญ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <coughs> ต่อแต่นี้ไป เป็นโอกาสอันดี ที่ชีวิตของเรา ยืนยาวคราวไกลมาถึงวันเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง ตั้งใจฟังธรรมตั้งใจภาวนาจริงๆ ในช่วงเวลาที่เราฟังธรรมอยู่ การฟังธรรมนี้ถ้าจิตใจเราจดจ่ออยู่ในการได้ยินได้ฟัง ก็เป็นเหมือนหนึ่ง เป็นบริกรรมภาวนาอันหนึ่ง ไม่ให้จิตใจเราไปที่อื่นได้ด้วยการฟังธรรม การฟังธรรมนี้ท่านว่า เป็นบุญเป็นกุศล อันสำคัญยิ่ง เพราะว่าสิ่งใดที่เราลังเลสงสัยในทานในศีลในภาวนาอันใดอยู่ ช่วงขณะที่เราฟังธรรมนั้นจะแก้ความลังเลสงสัยในใจของเราได้ ด้วยการฟังธรรม การฟังด้วยดีย่อมเกิดสติปัญญา คำว่าฟังด้วยดี ในเวลาที่เราฟัง ให้มีสติ ความระลึกได้อยู่เสมอ ไม่ให้จิตพลั้งเผลอถ้าเรานึกบริกรรมภาวนาพุทโธ ก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก ให้จิตใจสงบระงับแน่วอยู่ในบริกรรมนั้น อุบายธรรมใดๆก็ตาม ถ้าหากว่ากำหนดจริงๆนำมาตักเตือนจิตใจของตนแล้ว ก็ดีมีประโยชน์ทุกอุบายธรรม ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอาหาร ที่มนุษย์คนเราบริโภค อาหารนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัย เราบริโภคอาหารชนิดใดก็ตาม ย่อมยังชีวิตให้เป็นมาโดยลำดับ คนเราทุกคนนั้นตั้งอยู่ได้ด้วยอาหาร เกิดมาหลายสิบปีแล้วก็มี ชีวิตที่เป็นมาได้ต่อวันต่อคืนต่อเดือนต่อปีต่อหลายสิบปีมานั้น อาหารเป็นเครื่องจุนเจือชีวิตให้เป็นมา การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราจะต้องอาศัยการนึกการเจริญท่านให้ชื่อว่าบริกรรม นึกน้อมสิ่งที่ เรานึกน้อมให้ต่อเนื่องกันไป เพื่อตัดอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในใจของเรานั่นแหละ ให้มันขาดสะบั้นลงไป ธรรมดากิเลสนั้นท่านว่า กิเลสมาร สังขารมารจิตที่ปรุงแต่งก็เป็นมารเป็นกิเลส สังขารมารกิเลสมารนี่แหละ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ คือมันคอยหลอกลวง ให้คนเราพลั้งเผลอลุ่มหลง ขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา ขาดวิชาความรู้ ในทางพุทธศาสนาก็เพราะกิเลสมาร สังขารมารจิตสังขารขันธมาร รูปร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ก็เป็นตัวมารอันสำคัญ ถ้าใครรู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน ตัวขันธมารนี้ เวลาอยู่ดีสบายมันก็พาให้เพลิดเพลินอย่างหนึ่ง ก็เป็นทางหลงไปได้ ทีนี้ถ้าเกิดเจ็บไข้ไม่สบาย ออดออดแอดแอดมันก็เป็นอุปสรรค คือมันเอาความไม่สบายมาเป็นอารมณ์ แทนที่จะเอาพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่เอา เอาความไม่สบาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นนิดหน่อยมันก็ปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไป จนถึงขั้นว่าจะถึงความแตกความตายแน่ละคราวนี้มันปรุงไปแต่งไปพระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ให้เชื่อไม่ให้หลง อันธรรมดาโลกนามกายใจของมนุษย์นั้น ท่านว่ามันมีกฎเกณฑ์มาจากกรรมเป็นของของตน คนเราถ้าหากว่าทำกรรมชั่ว มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เว้นว่าง ไม่เว้นว่างแต่พบก่อนหนหลัง บุคคลผู้มีอายุสั้นพลันตายก็มาจากเหตุนี้คือทำลายชีวิตผู้อื่น ก็พลอยให้ชีวิตของตนสั้นพลันตาย การที่เรามีชีวิตลมหายใจอยู่ในขณะนี้เวลานี้ ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมีกุศล เราจะได้นั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจ หรือจะนึกอาการ32อย่างที่สวดไปเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นอุบายอันหนึ่ง คือจิตมันหลงกายหลงรูปขันธ์แต่ละชิ้นแต่ละอัน เมื่อจิตมันหลงแล้วแม้สิ่งนั้นจะไม่มั่นคงถาวรก็ตามจิตมันก็หลอกลวงให้หลงไหลไปว่า โลกขันธ์อาการ32นี้เป็นของเที่ยงมั่นถาวรยั่งยืนตลอดไปไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย มันโกหกพกลมทางนั้น เราจะหยิบยกอันใดมาพิจารณาในกายคตาสติกรรมฐานได้ทุกอย่าง ถ้าจะเอาคำว่าปฏิกูลไม่สวยงาม ในร่างกายของเรานี่เต็มไปด้วย ของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ก็เต็มตัวเราทุกคน กำหนดไปเถิด เราจะรู้ได้เข้าใจ แต่ว่าเมื่อไม่กำหนดไม่เพ่งดู มองแต่ผิวเผินอาการภายนอก ก็มักจะให้สำคัญผิดคิดว่าตัวเรานี้มั่นคงถาวรยั่งยืน ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีไข้และไม่มีตาย เมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วเอาละทีนี้ยุ่งยากที่สุด เพราะจิตที่มันสังขารมารกิเลสมารนั้น มันเอาขันธมารเป็นเหตุเป็นปัจจัย เอาสิ่งนี้ละมากระตุ้นเตือนเมื่อคนเราเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่อยู่ดีสบายจิตมันก็วิตกวิจารไปทุกแง่ทุกมุม เพราะว่าจิตไม่สงบถ้าจิตสงบแน่วแน่มั่นคงปลงกรรมฐานตก อันความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์แม้สัตว์สิ่งเดรัจฉานเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเขาก็ต้องตายด้วยมือมนุษย์ ไปเก็บมาเป็นอาหารการกินมนุษย์ เรียกว่าบังคับบัญชาฆ่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมา แต่มนุษย์คนเหล่านั้นไม่ได้สำนึกระลึกขึ้นมาในใจของตัวเอง สิ่งใดที่ตนชอบคอพอใจ ก็ทำไปตามอำนาจอันนั้น ดังนั้นบาปกรรมต่างๆมันจึงให้ผล แม้จิตใจของคนมุ่งหวังเพื่อจะให้ได้ความดีมีบุญกุศลก็ตาม แต่สิ่งที่มนุษย์ประกอบกระทำอยู่มันเป็นไปเพื่อบาปอกุศลอยู่ภายในตัวภายในกายวาจาจิตนั้น ก็ได้รับผลของบาป ทีนี้เมื่อได้รับผลของบาปมากจนกระทั่งปรากฏการออกมา แล้วก็มาเสียอกเสียใจ บางคนเกิดมาตาบอด ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา ไม่เห็นฟ้าเห็นดินอะไรแหละ เพราะว่าจักขุบอด ก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าตนเป็นคน ตาไม่เห็น บางคนก็ มือเท้าอวัยวะร่างกายทุกส่วน เสียไป หูเสียไปตาเสียไปจมูกเสียไป ปากลิ้นตัวเสียไป บางคนจนพูดไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นไปท่านว่าจิตเป็นใบ้จิตเป็นบ้าเสียจริตผิดมนุษย์ ก็ยิ่งลายไปอีกแม้ร่างกายจะ เป็นรูปมนุษย์ก็ตาม แต่จิตใจนั้นเหมือนกับว่า ตกอยู่ใน หม้อนรก เดือดร้อนวุ่นวาย ทั้งพ่อแม่ญาติกาวงศา ร้องไห้ตลอดวันตลอดคืน นี่แหละคือว่า บาปที่มนุษย์ทำมันไม่ฟังแหละเวลามันจะทำละข้าจะทำแล้วใครจะมาขัดขวางไม่ได้ ทำไปตามอำนาจ กิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง แล้วผลมันให้มาแล้วก็ไม่พอใจเป็นทุกข์ นี่แหละพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ จึงได้ตักเตือนสั่งสอนว่า อย่าทำบาป ตั้งใจทำบุญตั้งใจรักษาศีลภาวนา ดีชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อันมันเกิดขึ้นในกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ไม่มีคนอื่นใดจะมาทำให้ ตัวเราเองทำเอาเองทั้งนั้น ใจคิดอยู่ในสิ่งที่เป็นบาปจะทำบาปอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็ได้ชื่อว่าทำกรรมทางจิตทางใจอยู่ ไม่ว่าอย่างไรคนเราชอบพูดแต่วาจาที่ไม่ดีไม่งาม มันก็ชื่อว่าทำบาป พูดบาปกล่าวบาปอยู่ตลอดเวลา ความประพฤติการกระทำก็ทำไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล แต่คนเราผู้ประกอบกระทำมันไม่รู้สึกตัว มักจะมาเห็นว่าตัวเราพูดดีว่าดีถูกต้อง หาได้รู้ไม่ว่าจิตใจของเราภายในนั้น มันร้อนหรือมันเย็น มันผิดหรือมันถูก สงบหรือไม่สงบ ตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่ไหม ขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติบูชาภาวนาไหม หรือมีอารมณ์อันใดเป็นเครื่องอยู่อาศัยภายในใจของตน สิ่งเหล่านี้เราต้องภาวนาทางนั้นจึงจะเข้าใจ จิตใจสงบระงับจึงจะเข้าใจได้ ไม่ใช่ว่าคิดปรุงแต่งไป อะไรต่อมิอะไร หลักการในทาง คำสอนทางพุทธศาสนาท่านสอนกันไว้มานานแล้วว่า อันโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายแต่ว่าฝ่ายของตัวเห็นได้ยาก สิ่งที่เราทำผิดอยู่ไม่รู้สึกตัว แต่คนอื่นทำเล็กๆน้อยๆก็รู้ได้เข้าใจ นี่คือว่าใจส่งนอก ใจไม่สงบตั้งมั่น ใจไม่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตน จิตมันก็วุ่นวาย แส่สายไปในแต่เรื่องภายนอก ไม่มารู้แจ้งรู้จักรู้จริงภายในตัวของตัวเอง ปล่อยให้ความประมาทมัวเมาเข้าทับถม จิตใจก็มืดมิดปิดบัง เมื่อมืดมิดปิดบังมากเข้าเท่าไหร่ ไม่มีทางรู้สึกตัวได้ เวลาที่เรายังมีสติอยู่ พอจะตั้งจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธให้ใจของเราสงบระงับก็ให้พากันรีบทำรีบทำรีบปฏิบัติ เพราะว่าวันเวลาไม่ได้รอท่าใคร ชีวิตของคนเรานั้นมันไหลไปสู่ความแก่ความชราความเจ็บไข้และความตายอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้หยุดหย่อน ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเลือกกาลเลือกเวลาอยู่ หมายว่าข้างหน้าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งหมดนั่นแหละอย่าไปเชื่อไปหลง เวลาปัจจุบันเป็นเวลาสำคัญ อดีตอนาคตไม่สำคัญ อดีตอนาคตมันปัจจุบันมันผ่านมาปัจจุบันจะไปถึง ดวงจิตดวงใจในเวลาปัจจุบัน สติ ก็จิตผู้รู้นั่นเองเป็นผู้ระลึกขึ้นมา ระลึกโยเสมอ ในมหาสติปัฏฐานพระองค์สอนไว้ ให้ระลึกทุกเวลา และให้ลึกให้มากด้วย สตินั้นให้มากที่สุด ก่อนจะนั่งนั่งภาวนาแล้วก็ให้มีสติระลึก ระลึกภาวนาอยู่นั่นเอง ตั้งให้มั่นเอาให้มันจริงจังลงไป คอยระวังสังขารมารกิเลสมาร มันเป็นอุปสรรคคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอ มันก็เอาอ้าง <coughs> อ้างความไม่สบายบ้าง อ้างความสบายบ้าง พาให้หลงลืมขาดสติสัมปชัญญะ ขาดสติความระลึกได้ มันลอยออกไปอารมณ์อื่น พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้ จิตมันไม่เห็นไม่มาอยู่ที่นี้ พุทโธพระพุทธเจ้าคือจิตดวงที่รู้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละ ผู้จะเข้าถึงพุทธะ พุทธะแปลว่ารู้ รู้จัก รู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักบาปละบาปรู้จักบุญทำบุญ รู้จักการนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาในใจ ถ้าไม่รู้จักเหล่านี้แล้วประกอบกระทำไปโดยความ ไม่รู้ ผลที่สุด แทนที่มันจะสงบระงับ ก็เลยได้รับความไม่สงบระงับ ไม่ใช่เป็นความสุขมันเกิดความทุกข์ขึ้นมา แทนที่การนั่งสมาธิภาวนามันเป็นความสุขความสบาย เรียกว่าเป็นเวลาหยุด กายกรรมสิ่งที่ทำการงานด้วยกายก็ไม่มีเรียกว่านั่งขัดสมาธิภาวนา สงบระงับหมด นั่นคือว่ากิจกรรมที่จะให้เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่มีแล้ว วจีกรรมคำพูดต่างๆก็ไม่มี มโนกรรม จิตใจเราก็นึกน้อมอยู่ในบริกรรมภาวนา นึกน้อมอยู่ในกายคตาสติกรรมฐาน นึกอยู่เจริญอยู่ในศาสนาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจก็ทำความดี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปโดยตลอด จิตที่เศร้าหมองขุ่นมัวก็ย่อมหายไป จิตที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในทานศีลภาวนาก็บังเกิดมีขึ้น ความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจก็หมดไป มีแต่ศรัทธาปสาทะความเชื่อความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญดับไป จิตใจก็เหมือนว่าประทีปสวาลาส่องทางสว่างไสว ทำอะไรก็รู้พูดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้บาปจะเกิดขึ้นก็รู้ละได้ก่อนมันเกิดขึ้น บุญกุศลก็รู้จักประกอบกระทำ มันมีอยู่ในดวงใจนี่ทางนั้นไม่ต้องไปหาที่อื่น จึงว่ามีอยู่ในพุทโธคุณพระพุทธเจ้า พุทโธพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก เราทุกคนก็ให้เป็นผู้มีสติระลึกถึงพุทธองค์ ว่าทำไมพระองค์จึงมีความภาคความเพียรความอดความทนความขยันหมั่นเพียรไม่ท้อถอย ทำไมใจของเราจึงมีแต่ที่จะท้อแท้อ่อนแอท้อถอยอยู่เสมอ เวลาจะทำคุณงามความดี ไม่ค่อยเสียสละชีวิตสู้ ฉะนั้นสังขารมารกิเลสมารอันใดที่มันจะมาทำให้จิตใจเราหลง ก็ต้องระลึกถึงพระบรมศาสดา ในวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้พระองค์เสียสละทุกสิ่งทุกประการ แม้ชีวิตเลือดเนื้อเชื่อไข พระองค์ก็เสียสละ นั่งสมาธิภาวนาพระองค์ไม่ จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆแม้ชีวิตจะแตกดับก็ช่างมันเถอะ ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจึงไม่ท้อถอย แสดงถึงน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน พื้นพระสุธาหน้าแผ่นดินมีความหนักแน่น อย่างไร น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าของเราก็หนักแน่นอย่างนั้น อันเราทุกๆคนทุกดวงใจ ถ้าเราไม่ทำใจเหมือนแผ่นดินแล้วก็จะมาหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ในโลกนี้ เพราะโลกที่เราอยู่นี้ท่านให้ชื่อว่าโลกธรรม8ประการ มีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภเป็นคู่กันมียศก็ต้องมีเสื่อมยศ เป็นคู่กัน มีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นคู่กัน มีสรรเสริญเยินยอก็ต้องมีความติเตียนนินทาเป็นคู่กัน ถ้าใครจะไปเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ เพราะธรรมดาโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ให้ชื่อว่าโลกธรรม กระทบกระเทือนใจมนุษย์คนเราอยู่ตลอดกาล แต่คนเราผู้ไม่ภาวนาจิตใจไม่สงบมันก็จะเลือกเอาแต่ ความสรรเสริญเยินยอ เทิดทูนว่าดีว่าเด่น หารู้ไหมว่าถ้าจิตเราไปหลงอยู่ในแง่แห่งความดีความสรรเสริญ เมื่อความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีจิตหลงอันนี้มันก็ออกไปยึดเอา ก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้าอะไรมันเกิดขึ้น ให้รู้เท่าทันไว้ว่า เราภาวนาทำความเพียรเพื่อละกิเลส ให้มันหมดไปสิ้นไปไม่ใช่ภาวนาเอาทุกข์เอากิเลส เรื่องต่างๆมันก็ตกออกจากจิตใจไป จิตใจก็ย่อมแจ้งสว่างไสวอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปมาที่ไหนทุกอิริยาบถ ก็บำเพ็ญภาวนาได้ตลอดเวลา สบายก็ภาวนาได้ ไม่สบายก็ภาวนาได้ ยิ่งไม่สบายเท่าไหร่ยิ่งภาวนาให้มาก เพราะว่าความไม่สบายนั้นมันแสดงทุกขสัจ ผู้ใดเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการมาเกิดมา ตายในโลกนี้ ผู้นั้นก็จะ รีบเร่งสร้างคุณงามความดีของตนให้เจริญก้าวหน้าไป ไม่ปล่อยให้จิตใจ เลอะเทอะฟุ้งซ่านรำคาญไป ในที่อื่น ผู้นั้นจะต้องสังวรระวังรักษาจิตใจของตนให้มาสงบตั้งมั่น อยู่ภายในกายวาจาจิต จนระลึกได้เจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออก ในจิตใจให้มันมองเห็นอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทานศีลภาวนา การสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน เพื่อเอาจิตใจของเราให้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้อยู่ในกายในจิตของตัวเอง ไม่ให้จิตประมาทมัวเมาเข้ามาย่ำยีจิตใจของตัวเองจนกระทั่งหาเวลา นั่งสมาธิภาวนาสงบกายสงบจิตไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในหัวใจตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คนอื่นจะแก้ให้ได้ ผู้อื่นคนอื่นก็เป็นผู้แนะนำตักเตือนบอกเล่าสั่งสอนตามกำลังความสามารถเท่านั้นเอง แม้องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราตถาคตนั้นเป็นผู้ตรัสเป็นผู้ชี้แจงแสดงตามหลักพระธรรมวินัย แต่สาวกต่างหากจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติชำระกิเลสราคะโทสะโมหะของตนเอง ไม่ใช่เราตถาคตไปละกิเลสให้ท่านทั้งหลาย คือก็ได้ความว่าเราต้องปฏิบัติภาวนา เราต้องบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา ไม่ใช่มุ่งให้ผู้อื่นทำให้มันเป็นเรื่องของจิตใจ พุทโธในดวงใจจึงต้องเจริญอยู่เป็นนิจติดต่อกันไปไม่ให้ขาดระยะ เมื่อจิตใจของเรามีคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็คือมีพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ เมื่ออารมณ์ในคุณพระพุทธเจ้ามีอยู่จิตใจก็เลื่อมใสศรัทธาเต็มที่ ท่านว่าบุคคลผู้ใดก็ตามไม่เลือกว่าหญิงชายคฤหัสถ์และบรรพชิต มีความเชื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ผู้นั้นแตกดับตายไปก็ย่อมไปสู่สวรรค์เทวโลกพรหมโลก ไม่ไปสู่อบายภูมิ ด้วยอำนาจ เลื่อมใสศรัทธาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้จึงเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่ง ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายทุกคนได้สดับแล้วให้จดจำนำไปประพฤติปฏิบัติตน ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศชนี สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ